เป็นหมูกระทะที่แรกในประเทศไทยที่เป็นสายพานนะ หม่าล่าร้านคุณมันพอดีว่ะ
หนูเป็นคนไม่ชอบแบบชามากๆทำเองค่ะ
ใช่ไหม คุณนี่นะฮะผมผมถ้าผมโหวตนะผมผมชอบหม่าล่า เปิดได้สองเดือนกระแสเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไม่เท่าไหร่พี่กระแสไม่รู้นะแต่ยอดขายคือเหยียบล้านเดือนเดียว
ขอเป็นผัวคุณสักคนได้ไหม
ใหม่เวจจี้เบอร์รี่ไฟเบอร์จากผักและผลไม้ สามสิบสี่ ชนิด ดื่มง่าย อร่อยด้วย
เอาละครับวันนี้หอยโหยหิวนะฮะอยู่ที่กรีนวินเทจรัชโยธินนะฮะเป็นตลาดที่มีบรรยากาศที่ดีมากนี่เห็นตึกช้างและนี่ก็กรีนวินเทจรัชโยธินนะฮะเอาละครับตอนนี้ผมมาเร็วไปสักนิดนึงจริงๆของขายนี่จะเพียบเลยนะฮะแต่รอไม่ไหวจริงๆเพราะวันนี้ หอยหิวโหยจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นมาที่ร้านร้านนี้นะฮะย่างบนเตาเพราะเขาบอกว่านี่คือเขาบอกว่าเป็นหมูกระทะที่แรกในประเทศไทยที่เป็นสายพานนะเป็นสายพานไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเราไปหาเขาเลยครับ โอ้โหดูคนนะ ดูคนมาช้าผมว่าผมมาเร็วแล้วนะมาช้าแป๊บเดียวนะฮะคนเต็มร้านเลย อ่าน้องน้องสวัสดีครับ
ไปคะเนี่ย
โอ้โหต้องบอกว่านี่ เจ้าของร้านอยู่ไหน
นั่นแหละสิพี่หาไม่เจอเลย
สวัสดีนี่คือเจ้าของร้านเออผมคุณยืนนี่นะ
ใช่ค่ะ แบบนั้นเหรอพี่พี่เอาเก้าอี้เสริมไหมคะ
ผมขอยืนนี้เลยกัน เจ้าเจ้าเหี้ยพูดตัวใหญ่มากนี่ร้านคุณนะ
ใช่ค่ะ
นี่คือที่แรกที่เป็นหมูกระทะเป็นสายพาน
ถูกต้องค่ะที่แรกที่เดียว
ได้งั้นไปคุยกันข้างในไป
ไปค่ะ
มาจ้ะ นี่คือหมูกระทะสายพานที่แรกในประเทศไทยเรามาเจอเจ้าของร้านฮะชื่อจริง
ชื่อธเนศค่ะ
ท่านเนต เนตเนตก็ชื่อ
เนศคือชื่อเล่น
ชื่อจริง
ชื่อธเนศ
บอยนี่บอยมาก่อน
บอยมาก่อนค่ะ
ทำอะไรมาก่อน
เป็นพระเอกลิเกค่ะ
เป็นพระเอกลิเกนะ มีมีมีฉายาไหมมีแบบแบบ
อ่าชื่อพระเอกมีเกตธเนศทับทิมทองค่ะ
มีเกต
มีเกรด
มีเกตธเนศทับทิมท่อง
ใช ใช่
สักสักสักนิดหนึ่งได้ไหมสมมติสมมติจริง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 เดี๋ยวก่อนก่อนก่อนเออจริงอยากฟัง
จริงปะเนี่ย ไม่ได้ร้องนานมากเลยพี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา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 สักเอาสักเขาเรียกเอาสักท่อนหรือสักฮุกหนึ่งอะสักฮุกหนึ่ง
โอเคโอเค
โอเค
ขอน้อมมโนสัมโมทนี ตีเกาะอิตาโพนค่ะ
โป๊ะพึกพึก
<laughs> ด้วยสุนทรียรส
โป๊ะพึกพึก
หนูขออวยพร สุนทรพจน์
โป๊ะพึกพึก
เป็นก้อนสดสด น้ำสือ
โป๊ะพึก
พอแล้วเนาะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นพระเอกลิเกมาก่อน
ขอบคุณค่ะ หนูไม่ได้ร้องนานมากแล้วอะพี่
ไม่ได้ร้องคือคือทำทำตอนนั้นเป็นพระเอกลิเกอยู่กี่ปี
เป็นตั้งแต่อายุประมาณสิบเก้า สิบแปด สิบเก้า
สิบแปด สิบเก้า
หนีหนีที่บ้านไปเล่น
ทำไมถึงมาตัดสินใจนี่ถือว่าเป็นหมูกระทะสายพานที่แรกในประเทศไทยทำไมหักเหมา
มีกระแสหม่าล่าดังๆ
อ่า
เพื่อนชวนกินไม่ชอบกินเพราะว่าเราเคยกินหม่าล่าที่เป็นไม้ปิ้งๆอ่ะเราไม่ชอบเลยพี่
อ่า อ่า อ๋อมันแล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบรสชาตินี้บางคนก็ไม่ชอบ
ใช่ ใช่ค่ะบัญชาแล้วเขาก็พาไปกินใกล้ๆเนี่ยหนูก็ไปลองกินโอ๊ยมันสะดวกดีเนาะมันไม่ต้องเลยอยากให้หมูกระทะมีบ้างแล้วก็คิดในคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า อ่า
แล้วเราบังเอิญเราเปิดหมูกระทะด่านฟ้าอยู่แล้วด้วย
อ่า
ก็เลยว่าเฮ้ยทำยังไงดีอยากมาเปิดข้างล่างบ้างแล้วแบบให้มันมี charac มี character แบบ
อ่า
หรือมันมีร้านหมูกระทะเพียบเลยอ่ะทำยังไงให้เราดึงดูดความสนใจของคนได้ก็เลยว่าเนี่ยแหละ
อ่า
เอาเลย
คิดเอง
คิดเองพี่รู้ไหมว่าเนี่ยยากมากๆกับการหาพวกเนี้ย
ได้ข่าวว่านี่คุณจดเป็นสิทธิบัตรของคุณเลย
เรียกว่าอนุสิทธิบัตร
อันขอโทษนะฮะ
เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มารวมกัน
อ๋อ
ใช่
อนุคือเล็กๆมารวมมารวมกัน
เล็กๆใช่ค่ะคือสิ่งที่มีอยู่แล้วเอามารวมกันให้เกิดชิ้นงานใหม่
อ๋อเหรอ
อ่าแล้วก็ใช้งานได้แบบนี้ค่ะ
ธรรมดาเราเรารู้สึกว่าบางบางอันนี่มันจดไม่ได้เพราะมันเป็นมันเป็นแบบหลากหลายมันมันเป็นแบบแบบกว้างมากแต่อันนี้ทำไมถึงจดได้
ต้อง ใช่ค่ะ คือตอนที่เรายื่นไปอะค่ะคนที่เขายื่นให้เรานะคะเป็นทีมกฎหมายเราเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยคืออันเนี้ย
อันนี้
ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยแล้วก็เบ้าที่เราประดิษฐ์ตรงเนี้ยขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ไอตัวเตา อ่ะ อ่ะตรงนี้นะเดี๋ยวไออินเสิร์ตนะ
มันคือสิ่งใหม่ทั้งหมด
อืม
อ่ามันคือสิ่งที่เอามาทำใหม่
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะทำอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นแฟรนไชส์ของคุณ
ค่ะเปิดแฟรนไชส์ด้วย
เปิดแฟรนไชส์ตอนนี้แฟรนไชส์ราคาเท่าไหร่
เริ่มต้นที่แสนห้า
แสนห้าได้อะไรบ้าง
ได้ระบบงานมาเทสงานมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ไอไอแบบนี้ได้ใช้แบบนี้ได้ใช้ได้แล้วไอ้เตาแบบนี้ได้
ใช้ได้ ได้เปลี่ยนลักษณะได้
อืม ได้
อ่า
แล้วก็คือได้แค่ได้ได้แสนห้าแล้วได้ตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ชื่อได้ไหม
ชื่อคือแล้วแต่เขาเลยนะ
จริงป่ะ
ใช้ชื่อเขาก็ได้ใช้ชื่อเราก็ได้
เฮ้ยอันนี้โคตรแฟร์
แต่
อันนี้โคตรแฟร์คือจะเป็นย่างบนเตาก็ได้
พี่รู้ไหมว่าหนูว่าเจอคอมเมนต์มาในรายการหนึ่งว่าใจแคบเออ
มันเป็นการที่ว่าเราคิดขึ้นมาก็ต้องให้เกียรติกับระบบความคิดตอนนี้
ได้
ถาม ซื้อเยอะไหมมีคนซื้อ
ก็พี่น้อง list มาก็ประมาณสี่ห้าสิบคน
สี่ห้าสิบคน
ใช่อยู่ในช่วงดีลเพราะว่ามันหนูเพิ่งเริ่มต้นที่เดือนที่สองเองอ่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นระบบหนูอ่ะก็เลยต้องมานั่งทำไบเบิลมานั่งทำส่วนของ operation
อืม
สร้าง branding คือหนูอยากให้มันแบบค่อยๆไป
อ
ไม่ใช่มาปุ๊บแล้ว
ืม
หงายหลังเลยไม่เอา
มันมันค่อยๆเติบโตขึ้นไปไม่เร็วเดี๋ยวโตปึ้งปึ้งแล้วมันมันเหมือนพีระมิดพีระมิดคว่ำอ่ะมันล้มง่าย
ค่อยๆดีกว่า ล้มเลยเพราะนั้นหนูเลยก็ค่อยๆแต่ว่าถ้าใครที่มีแผนงานอยู่แล้วแค่อยากจะเอาตัวนี้ไปใช้งาน
ค่อยๆ อืม
ติดต่อมาเลย
เป็นสาขาแรกมาฮะที่
ของแรกที่แรกเลย
ตลาดอะไรเขาเรียกอะไร
กรีนวินเทจรัชโยธิน
อินวินเทจและชโยธินในในนี้ได้ข่าวว่าเป็นเป็นอาณาจักรของคุณเลยเหรอฮะมันนอกจากไอ้ร้านเตาย่างบนเตานี่แล้วมันมีร้านอะไรอีกฮะ
ก็มีร้านทำเล็บครูเนส ก็ไม่ได้ใหญ่โตพี่ช่างแค่สิบหกคนเอง
ไม่ไม่เป็น ตั้งกี่คนนะ
สิบหกคน
ถ้าอย่างนั้น
เดี๋ยวไปทำ
จริงดิให้ผมทำอ่ะ
จริง ให้พี่ทำ
มีเจลไหม
เจลเล็บเจล
อันนี้คือทำแบบเจล
เล็บเจลค่ะ
แล้วนอกจากร้านแล้วมีอะไรอีกอ่ะ
ร้านสปา
ร้านสปาอีก
สำหรับคุณผู้ชายที่มารอแฟนทำเล็บไงพี่ส้นเท้าแตกกระตุ่มด้านก็ไปขัดได้เลย
อุ้ย จะทำด้าน
ขัดได้หมด
หน้าด้านได้ไหมขัดหน้าได้ไหม
ขัดให้หนูขัดหนูก็ยินดี <laughs> พอแล้วเนาะ
อ่ามีอะไรไหมมีอะไรอีกไหม พอแล้วเฮ้ยคุณคุณคือเรียนเกี่ยวกับระบบธุรกิจมาก่อนป่ะหรือว่า
ไม่เลยพี่
เรียนจากอะไร
ชีวิตจริง
ชีวิตจริง
อ่า
ธุรกิจคือชีวิตจริง
ชีวิตจริงแค่นั้นเลยเห็นเขาหนูก็ชอบมองเขาทำอะไรอะไรแบบไหนแล้วก็เป็นคนชอบดูอยู่แล้วชอบดูแล้วก็เอ้ยเออน่าสนใจจังอะไรเงี้ยแต่หนูจะไม่เอาของเขามาทำนะไม่ลอกคิดใหม่ก่อน
นะ เอาล่ะ อืม อ๋อ อืม อ่า อืมคิดคิดจากสิ่งที่มีเอ้ยทำเป็นแบบไหนดี
แล้วค่อยมา ใช่
แล้วเอกลักษณ์ของย่างบนเตาความอร่อย มันอยู่
คือด้วยน้ำจิ้มเราอ่ะมีเจ็ดสูตร
จริงเหรอน้ำจิ้มเจ็ดสูตรคิดอะไรกันนักกันหนาวะ
จริงพี่ พี่เชื่อไหมรสชาติของอาหารเนี่ยมันอยู่มันเหมือนแบบที่เนี่ยคือสำนักมันคือความศรัทธาของคนด้วยนะ
อ่า อ่า
แบบเราเข้าที่เนี่ยฉันคนนี้ศรัทธาคนนี้เขาเขาไม่ศรัทธาเหมือนอาหารเหมือนกัน
อ่า
คนนี้อร่อยคนนี้ไม่อร่อยหนูเจ็ดสูตรเลยอ่ะต้องอร่อยสักสูตรเหรอวะ
เวียงไปเลย
แต่หนูเจอหรือเปล่าพี่เจ็ดสูตรไม่อร่อยสักสูตรค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า มันแล้วต่างคนต่างลิ้นต่างคนต่างชอบแล้วแต่บางทีเราชอบหวานคนนี้ชอบหวานทำเจ็ดสูตรมีจำสูตรได้ไหมเจ็ดสูตรมีอะไรบ้าง
อ๋อใช่ จำได้ก็จะมีสุกี้เผ็ดน้อยอ่าหมูกระทะเผ็ดกลางแล้วก็เผ็ดมาก
อ่ะว่ามา อ่ะสุกี้เผ็ดน้อย ถือเผ็ดกลาง เผ็ดมาก
แล้วก็มีซีฟู้ดมีแจ่วหม่าล่าทำเองนะคะอ่าแล้วก็จะมีงาขาว
ซีฟู้ด แจ่ว อ่า อ่า
อ่าใช่เจ็ดแล้ว
อ่าวันนี้ถ้าถ้าสมมุติมากินที่ย่างบนเตาแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำจิ้ม
อ่า
แล้ววัตถุดิบล่ะครับวัตถุดิบเนี่ยผมว่ามันสำคัญมาก
สำคัญมากๆวัตถุดิบของเราน่ะค่ะหนูเคยเปิดร้านหมูกระทะมาก่อน
มันมันยังไงบ้าง นี่เวียนไปเรื่อยๆ
เพราะฉะนั้นแล้วหนูก็จะใช้วัตถุดิบที่เขาเรียกว่าเราต้องกินก่อนอยู่แล้วเพราะงั้นเรากินก่อนลูกค้าถึงกินได้เพราะหนูคัดมาอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม คัดมา
ใช่
ไอ้วนๆแบบเนี้ยมันมีกี่อย่าง
ประมาณ สามสิบสี่สิบ อย่างได้เลยพี่เรา
แยกแยกประเภทมา
มีหมูนะคะก็จะมีสามชั้นเบคอนมีสามชั้นหมักมีหมูหมักมีตับมีเนื้อหมักให้ด้วย
อ่า ครับ
มีกุ้งดองแซลมอนดอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้ปิ้งไอ้ไอ้ย่างย่างแบบเนี้ยย่างหมูกระทะมันมันมีกุ้งดองด้วยเหรอ
ก็หนูให้กิน
ไม่สน
ไม่สน
กิน
อืม
มีกุ้งดอง
มีกุ้งดองแซลมอนดอง
หมูกระทะมีกุ้งดอง
อ่า
อ่ามีอะไรอีก
แซลมอนดอง
แซลมอนก็มี
แล้วก็ยำปลาร้าก็เป็นยำแซลมอนยำกุ้งอะไรเงี้ยมีหมดเลยใส่ให้เลยยำปลาร้าเป็นของปลาร้าเลย
เป็นยำปลาร้า อ
นี่เดี๋ยวพี่ได้พี่ลอืงชิมดู
ม ผักก็มีนาชนิด
ใช่กุ้งแม่น้ำนะจ๊ะบอกก่อน
อุ้ย ตายแล้วมี
กุ้งแม่น้ำแมงกะพรุน
ไอ้ยา มีครบสำหรับเอ่อสำหรับเอ่
แต่อย่างเดียวที่ใช่ค่ะมีครบหมดเลยแต่หนูว่าจะไม่ค่อยเน้นไปพวกลูกชิ้นหรืออะไรเพราะหนูอยากให้ลูกค้ากินพวกหมูมากกว่า
อย่างกระทะ อืมหมูกระทะ อืม
เพราะว่าถ้าถ้าหนูไปเน้นลูกชิ้นเน้นผักลูกค้าด่าหนูอีกแล้ว
อืม
มีแต่ผักมีแต่ลูกชิ้นพอมีหมูปุ๊บไม่มีลูกชิ้นเลยเหรอ
อ่ะเอาอีกแล้วไม่ได้ไม่เป็นไรฉันจัดให้เลย
เป็นไร
เรา คบกันมากี่ปีแล้ววะ
สามสิบ
ขอเบอร์รี่หน่อย
นี่ คิดอะไรกับเฮ้ยมันจะมองหน้ากันไม่ติดนะไอ้หอย
ขอเบอร์รี่หน่อย
อ๋อ เวจจี้เบอร์รี่
เออ คิดอะไรเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
โอ้ยตายแล้ว
รับไปเลยครับผงผักเวจจี้เบอร์รี่นอกจากจะมีผงผักสามสิบชนิดแล้วเนี่ยนะครับมันยังมีเบอร์รี่อีกสี่ชนิดผสมเข้าไปด้วย
เออวัน
ไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่บิลเบอร์รี่สตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่
อู้ว้าว
นอกจากจะช่วยในการขับถ่ายของคุณแล้วนะครับยังช่วยบำรุงสายตามีลูทีนและก็ซีแซนทีนนะครับผมช่วยป้องกันแสงสีฟ้าจากจอโทรศัพท์ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระบอกเลยว่าของดีแบบนี้มีโปรอย่างแน่นอนนะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษของเราเลยนะครับซื้อวินฟาร์มเวจจี้เบอร์รี่สองกล่องแถมให้อีกสองกล่องเลยในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ว้าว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 สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย
อ่ะมาเริ่มไงอูน้ำจิ้มเจ็ดสูตร
ใช่อันดับแรกมาถึงปุ๊บใช่ไหมคะนี่พี่หอยถ้วยน้ำจิ้ม
นี่มาเลย
ห้ามจ้า
นี่คืออะไร
ถ้วยกินค่ะ
อันนี้เคยกินถ้าใช้ใช้อ่ะ
ถ้าใส่ที่ ปรับห้าสิบ
ทำไมคุณไม่ให้กินอันชั้นใหญ่
พี่เชื่อไหมเนี่ยเจ็ดสูตรจานเดียวอ่ะ
หมด
หมด
<laughs> อันนี้มันเป็นต้นทุนการผลิต
หมดไม่พอ ต้นทุนแล้วเขาแล้วเขาไม่กินด้วยพี่
อืม อ่าใส่ไปก่อนอันน้ำ
อ่า ใส่ไปก่อน
ช่วยด้วยไหนถ้วยนี้นะ
อ่าถ้วยนี้อย่างเงี้ยถ้ามันมีฝุ่นอะไรก็เช็ดก่อนค่ะเรามีเช็ดชู่ให้
อ่า เช็ดก่อน นี่สัมผัสให้
อืม พี่หอยกินเผ็ดไหม
นี่ ผมชอบกินเผ็ดมาก
อันนี้เลย เผ็ดมาก
อ่า
พี่หอยชอบกินซีฟู้ดไหมคะ
ซีฟู้ดได้ครับซีฟู้ดซีฟู้ด
อ่า
อ่าแบะ
ลองหม่าล่าไหมคะ
หม่าล่ามา
หม่าล่าเราเอาไปใส่ใน
ในใน
ในน้ำซุปได้ด้วย
ในน้ำซุปได้ด้วยน้ำก็ตักที่นี่ได้
ได้เลย
อันนี้คือหัวละเท่าไหร่
ร้อยเก้าสิบเก้า
ร้อยเก้าเก้า
น้ำเนี่ยกับไอศครีมมาบวกสามสิบเอง
ไอ้น้ำสามสิบหรือว่าทั้งสองอย่างสามสิบ
ทั้งสองอย่างรวมกันแล้ว
รวมกันแล้วสามสิบบาทคุ้มคุ้มคุ้ม
ใช่ค่ะ ใครที่แบบสระผมมาใหม่ๆกลัวเหม็นหัวคุมค่ะ
อาจ้า อ่า
จ้าสวย
ครับผม
ว่าค่ะ
เอาละครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะออกเดทกับคุณชเนศแล้วนะฮะเฮ้ยถามจริงทำไมต้องโอ้โหต้องเปิดเอ่อหมูกระทะเปิดร้านทำเล็บเปิดสปาทำไมทำเยอะจังเลย
ผัวหนูเยอะพี่ภาระหนูมี
แอคเลยแอคเลยแอคเลยไม่เป็นไร
ไม่สวยแต่รวย
ไม่ไม่สวยแต่รวยมาก
แต่ไม่รวยแล้วนะตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะ
ให้พี่ชายไปหมดแล้ว เปิดได้สองเดือนกระแสเป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่เท่าไหร่พี่กระแสไม่รู้นะแต่ยอดขายคือเหยียบล้านเดือนเดียว
ขอเป็นผัวคุณสักคนนะ ช่วงส่วนใหญ่ลูกค้ามากี่โมง
สิบางทีอะค่ะสี่โมงก็มารอแล้ว
อืม
อ่าแต่เดี๋ยวนี้อากาศมันร้อนลูกค้าก็จะมาห้าโมงเพราะว่าเราเปิดคิวแรกห้าโมง
เย็นเย็น อือหือ
ห้าโมงเดี๋ยวก็เต็มแล้วค่ะเราก็มารอคิวกันแบบนี้ค่ะ
เบื่อ อร่อยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยน้ำจิ้มคุณคุณอยากให้ผม
ชอบอันไหนคะ
หม่าล่าได้ไหมหม่าล่า
เอามาลาดก่อนหนูกินตามหนูกันดีกว่า
อืม
อันนี้จริงใช่ไหมคะ
อืมอร่อยอร่อย แล้วเปลี่ยนหัวเตาเปลี่ยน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 นี้ก็ได้ถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยผมยังทำไม่เป็นก็เปลี่ยนได้
ได้ เปลี่ยนได้เลย
อันนี้กี่ตังค์
สามสิบบาท
สามสิบบาทแต่ดีฮะเจอนะ
ของข้างในก็ยังอยู่
นี่ยังอยู่ยังอยู่
นะ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวของข้างใน
หมด
บางคนแบบโอ้โหของเขาอุตส่าห์ย่าง
ใช่
เฮ้ย แต่เมื่อกี้ผมบอกคุณอย่างหนึ่งว่าหม่าล่าร้านคุณมันพอดีว่ะ
หนูเป็นคนไม่ชอบแบบชามากๆทำเองค่ะ
ใช่ไหมเพราะ คุณนี่นะฮะผมผมถ้าผมโหวตนะผมผมชอบหม่าล่า ธรรมดาผมชอบซีฟู้ดนะเอาตรงนะแต่ร้านนี้ความชาของหม่าล่ามันมันไม่ไม่ได้ชาขนาดนั้นบางทีเรามันชาไปแล้วมันเรากินอย่างอื่นไม่รู้รส
อืมใช่พี่
อือ
ให้กินแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
กินเลยไง
อ๋อต้องห่ออยู่เหรอ
เอาไปเอาก่อนคุณธเนศเมื่อกี้ที่คนเสิร์ฟเมื่อกี้ สามีคุณใช่ไหม
อ๋อทั้งร้านค่ะ
ทั้งหลัง อ๋อสามีที่แบบว่าร่วมหุ้นเลย
อ่า
นี่คือของคุณเลย
ทั้งร้าน
อุ้ยหน้าตาดีแล้วกันเชิญฮะเชิญฮะอันนี้ก็ใช่พี่หนวดนี้ใช่นะฮะ
ใช่ค่ะ อืม
โอ้ยนี่
<laughs>
ไอ้ไอ้แม่แม่ก็พูด
เอามันพูดเลยแล้วค่ะ
ผมแตะได้ไหมผมแตะได้ไหม
ถ้าเป็นลูกค้าไม่ได้นะ
ไม่ไม่เอาอย่างนั้นไม่เอาไม่เอาผมทำตามอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเขาขับ
ถ้าเป็นลูกค้าไม่ได้
เขาขับรถอ่า
อ่ารอเขามาพี่พี่ใช่ไหมอันเนี้ยนะที่บอกรอใช่ไหมคะหนูเคยเจอลูกค้านะ
อ่า
คนที่ตักกินบอกว่า มันไวไปแต่คนที่รอก็แบบ <laughs> มันจะมาว่าเราช้าไปค่ะแบบเนี้ยคือปรับไม่ทันนะขอเป็น
เฮ้ย
standard แล้วกันเนาะ
standard นี่นี่
standard อ่ะพี่กินวุ้นเส้น
ผมเคยกินหมูกระทะ มันก็จะเป็นแบบนึง แต่อันเนี้ย ทั้งวิธีการของเขาแล้วก็รสชาติของวัตถุดิบของเขาผมว่า เขาใส่ใจอันเนี้ยเขาเรียกอะไรเบคอนป่ะ
อันนี้เป็นสามชั้นหมักงา
สามชั้นหมักของเขาเนี่ย เฮ้ย มันอร่อยนะผมว่าเขาเขาไม่ได้ไม่ได้ปล่อยผ่านว่าเอ้ยอันนู้นอันนู้นดีอันนี้ไม่ดีแล้วกันอันนี้ของคุณดีเกือบทุกอันเลย <laughs> ปูอัด
โอ้พี่หอยหิวแหละดูท่า
ปูอัดเก็บไว้ก่อนปูอัด
พี่หอยหิว หอยกินอะไร
นี่ปลาปลาเก็บไว้ก่อนปลาปลาปลาเก็บไว้ก่อนเก็บปลาไว้ก่อน
ปลาดอลลี่
เอาละครับเรารอกุ้งมาแล้วกุ้งมาแบบสดจริงนะฮะเมื่อกี้รถกระบะนู่นไปแล้วนะฮะมามาลงปั๊บก็กลับเลยมันสดขนาดนั้นเลยเหรอช้อนจากบ่อเลย
ที่จริงอะค่ะเราเราไม่เคยเอาไว้นานเกินแบบว่าวันสองวันแล้ว
อ่า
แบบลูกค้ามาเยอะคือกุ้งหมดคือมามาสดๆ
นี่ นี่ผมบอกเลยนะเนี่ยทุกคนที่นั่งนั่งอยู่เนี่ยแป๊บเดียวคนเต็มแล้ว รอกุ้งอยู่เหมือนกัน
ใช่
น้องโต๊ะข้างเนี่ยก็รอกุ้งใช่ไหมฮะ รอกุ้งเหมือนกัน
เตรียมได้เลยรีวิวเดี๋ยวอยู่โรแน่
นี่รอพอมาปั๊บเนี่ยมันจะถึงโต๊ะเราไหม
ถึง
ถึง
เดี๋ยวเรามีแบบทางด่วน
อ๋อทางด่วนได้อ่ะรอรอ
พี่หอยมาแล้วกุ้ง
อ่าอ่าคีบมา
เราอย่ารอให้ถึงทางด่วน
อย่ารอปึ๊บมา กุ้งแม่น้ำนะ
เนี่ยค่ะกุ้งแม่น้ำ
อ่ะ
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 เลยเลย
อ่ะย่างให้หน่อยย่างให้หน่อยยังไง
ปกติอ่ะหนูจะชอบกินแบบแกะก่อนย่าง
เอาหรอแกะก่อนย่าง
เพราะว่า เขาจะได้กินเนื้อแบบเต็มๆเนื้อจะไม่ลุยด้วย
อ๋อ แกะก่อน
เราค่อยย่างเอาหัวหลุดไปแล้ว
แล้วก็ย่าง อ่า นี่ก็คือได้กินเนื้อเต็มๆนะฮะนี่ดูนี่
ใช่แกะก่อน
วิธีการกินที่เขาแนะนำที่คือ
แกะก่อน
แกะไปเลยแกะไปเลยนะฮะซีฟู้ด
มันจะได้กินแบบว่าเนื้อเต็มๆลูกค้าบางคนนะพี่เขาคือขี้เกียจแกะกุ้ง
ยังไง แล้วทำไง
รู้ไหมเขาทำยังไง
แล้วทำไง
นี่เขาตักกุ้งค่ะ
อ๋อเขาตักกุ้งแบบกุ้งที่เป็นเป็นเป็นดอง
มาย่าง เนี่ยลูกค้า
เฮ้ยพริกใหม่เว้ยเอากุ้งดองมาย่างเออ
<laughs> อ้าวจริงเพราะเขาขี้เกียจแกะกุ้งไงฮะเขาอยากกินกุ้ง
อ๋ออยากกินกุ้ง
เอออันนี้ไม่เคยบอกใครนะพี่เพราะเดี๋ยวลูกค้าทำตามอ้าวไม่ทันแล้ว
อ่ะ อื ม อ่าไม่ทันแล้วฮะ
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยแต่ทำได้นะทำได้นะแต่จริงๆถ้าแกะแกะแบบนี้นะ เอาหัวกุ้งอ่ะแยกย่างดีกว่าเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อมันจะสุกอุ้ยเนื้อสี่ตัวพร้อมกันเลยดูเฮ้ยเขาทำตามเว้ยเขาทำตาม เขาทำตามต้องรุ่นทำตามนะเริ่มเริ่มแกะแล้ว
เลยค่ะ อ่า สักพัก
ให้กินอ่าเริ่มทำตามนะแล้วเวลาอย่างนี้บุฟเฟ่อย่างเงี้ย ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้าแล้วก็ refill สามสิบ
เท่าไหร่นะ ร้อยเก้าเก้า รีวิวสามสิบ
ใช่ทานได้ชั่วโมงครึ่งพี่หอย
ชั่วโมงครึ่ง
อิ่มยังครับพี่หอย
ยังฮะ
ยังค่ะ
ผมจะต้องนั่งให้ถึงชั่วโมงครึ่ง
นะเอา หนูเอาบินมาโลก
<laughs>
<laughs>
ต้องบอกตรงนี้เลยว่า สิบนิ้วพระนม ก้มลงกราบ
นี่หนูต้องเตรียมอะไรไหมเนี่ย หนูเอาแบงค์ร้อยมาลูก
เอ่อ เราไม่อาจจะหยุดได้ดังใจหวัง
อ่า หนูตีกลองให้ อืม
ย่างบนเตาอร่อยจริงๆ ไม่มีบรรเทา
ฮ่า
ขอขอบคุณ มากมาย เอ่ย
ป้า
ไม่ไม่มีความคล้องแล้วก็ไม่มีความจองเลยไม่มีความคล้องไม่มีความจองแต่ต้องบอกว่าย่างบนเตาอันนี้เป็นที่แรกที่เป็นหมูกระทะนะเขาเรียกหมูกระทะ
เป็นไง ใช่หมูกระทะสายพาน
สายพานแห่งแรกในประเทศไทยแล้วก็เป็นอนุสิทธิบัตรของเขาจริงๆที่เขาคิดมาตรงนี้ผมบอกให้เลยนะคุณดูดูดิแป๊บเดียวเองคนเต็มเลยมีต่อคิวมีอะไรเลยนะฮะผมว่าอร่อยด้วยด้วยวัตถุดิบของเขาน้ำจิ้มเจ็ดสูตรของเขาอร่อยมากๆขอบคุณมากๆบอกพิกัดอีกทีตรงนี้ถ้าจะมาทำยังไงบ้างเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ขอบคุณค่ะขอบคุณ ได้เลย ร้านย่างบนเตาอยู่ที่ตลาดกินวินเทจรัชโยธินค่ะเปิดที่รับคิวสี่โมงนะคะเริ่มทานห้าโมงเย็น
อืม
คิวสุดท้ายห้าทุ่มครึ่งทานได้ถึงตีหนึ่ง
ครับผม
โอเค
โอ้โห
ติดตามได้ในเพจนะคะย่างบนเตา
อ่าเปิดทุกวันไหมฮะ
เปิดทุกวันเลยค่ะไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดอืม
แต่ที่บอกภาระเยอะ
ใช่ฮะที่ก็บอกแล้วเออสามีหรือผัวเขาเยอะจริงๆนะในร้านนี้ก็คือผัวของเขาทั้งหมดนะฮะถ้าใครสน
พี่ก็ว่าไป
ถ้าสนใจก็อย่าลืมนะครับมาที่ย่างบนเตาครับสิบนิ้ว
หนุ่มลำให้ด้วย
พอแล้วพอแล้วนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะ วันนี้นะฮะหอยโหยหิวนะฮะมากินเขาเรียกว่าหมูกระทะกันนะฮะก็มีควันก็เยอะนะฮะควันเข้าตาแสงแดดก็เยอะแล้วผักก็ยัง เขาเรียกว่ายังน้อยอยู่นะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะกับการที่มีปัญหาเรื่องสายตาหรือว่าระบบการขับถ่ายของเรานี่ฮะเวจจี้เบอร์รี่นะครับผงผักสามสิบชนิดแล้วก็เบอร์รี่อีกสี่ชนิดนะฮะเรื่องปัญหาเกี่ยวกับดวงตาเดี๋ยวบางทีเนี่ยนะฮะเราดูโทรศัพท์เยอะหรือว่าแสงแดดจ้านะฮะ blue light หรือว่าอู้ทำงานกับคอมเยอะๆแสงมันเข้าตรงนี้เนี่ยปัญหาเรื่องสายตาจะต้องมีแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องบำรุงรักษาแล้วก็เขาเรียกว่ามีตัวช่วยในการบำรุงสายตานะครับตัวนี้นะฮะ เวจจี้เบอร์รี่นะครับนี่ทานง่ายครับหนึ่งกล่องมีสิบซองนะฮะพกติดตัวไปวันละซองก็พอ <coughs> นี่ ช่วยบำรุงสายตาด้วยเบอร์รี่สี่ชนิดที่เราใส่ลงไปนะฮะแล้วก็เราได้ผักด้วยผักสามสิบชนิดด้วยนะฮะปั๊บ ปั๊บนี่ ปั๊บ อืม อืม <laughs> เห็นไหมล่ะกินไปมันช่วยบำรุงสายตานะฮะใครมีปัญหาเรื่องสายตาไม่ต้องเป็นห่วงตัวช่วยคือตัวนี้ครับเวจจี้เบอร์รี่นะครับอย่าลืมหนึ่งกล่องมีสิบซองถ้าสนใจ นี่ครับสั่งซื้อได้เลยกดมาเลยนะจ๊ะอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับทีมงานแล้วก็ตัวผมด้วยนะครับหอยโหยหิวครับบ๊ายบาย